เป็นการรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับนโยบายเนี่ยจนถึงระดับในของการปฏิบัติ แล้วมองให้เห็นแนวทางว่าแนวทางของการจัดการศึกษาเนี่ยของเราเนี่ยจะเดินเนี่ยไปที่ใดเนี่ยอย่างไรนะคะ ก็ มาที่นี่ก็จะได้เบ็ดเสร็จทั้งในแง่ของเอ่ออย่างที่พูดไว้กับเรื่องของกิจกรรมในการจัดเนี่ยมีทั้งเรื่องของการฟังวิทยากร มีการอภิปราย มีการเข้ากลุ่มอะไรต่างๆนี่คิดว่ามันเป็นมิติอันหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมวิชาการเนี่ยได้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้จัดอย่างใกล้ชิดในเรื่องที่สนใจค่ะ ดิฉันทำวิจัยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางด้านการประเมินการเรียนรู้เนี่ยให้กับนิสิตครูนะคะ จุดที่ดิฉันสนใจในการทำเนี่ยเพราะว่าเป็นอาจารย์ในสถาบันผลิตครูนะคะความคิดเนี่ยก็คือว่าทำไมเนี่ยเราถึงจะพัฒนาสมรรถนะนิสิตครูเนี่ยให้พร้อมที่จะออกไปเป็นครูเนี่ยอย่างมีคุณภาพ เผอิญดิฉันเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยอยู่ในทางด้านสาขาเรื่องของการประเมินทางการศึกษา แล้วก็สอนเรื่องของทางการประเมิน แล้วก็เห็นว่าประเมินเนี่ยการเรียนรู้ผู้เรียนเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูทั้งหลายนะคะที่จะช่วยทำให้เห็นข้อมูลเนี่ยในการที่นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน และปรับปรุงการเรียนสอนของครูได้นะคะจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เริ่มที่ตัวนวัตกรรมหรอก แต่เราเริ่มที่ว่าเราอยากจะพัฒนาอะไรให้กับนิสิตของเรานะคะแต่เราก็ต้องมาหาคำถามต่อไปอีกว่าแล้วเราจะพัฒนาเนี่ยอย่างไร ในเมื่อเราหาเจอแล้วว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการสมรรถนะในการประเมินการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราถึงจะพัฒนาสมรรถนะได้ ก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับแนวทางที่ครูบาอาจารย์เนี่ยใช้สอนกันในสถาบันฝึกหัด ผลิตครูเนี่ยต่างๆนำมาสังเคราะห์แล้วก็จัดเป็นระบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยขึ้นมา แล้วเรียกตัวนี้ว่ามันเป็นนวัตกรรม แต่คนมักจะถามเรื่องว่าพอเป็นนวัตกรรมว่าปั๊บเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ใหม่ไหมนะคะมันแตกต่างจากของเดิมได้อย่างไร แต่ตัวดิฉันคิดเองว่าตัวนวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราต้องการสร้างสื่อสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้นักวิจัยของเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนแล้วเป็นไปในทางเดียวกัน แต่ได้รับการกลั่นเนี่ยมาจากกระบวนการที่ทำให้นิสิตเนี่ยได้รับการพัฒนาสมรรถนะ ก็เลยนำเสนอเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนค่ะ แล้วเราก็หาชื่อที่จะเรียกร่วมกันเนี่ยว่า สาม เอส สอง อี Model นะคะเป็นลักษณะของเอ่อขั้นตอนหรือรูปแบบของการสอนที่ ง่ายๆนะคะทุกคนเข้าใจนะคะสำหรับกลุ่มนักวิจัยนี้ด้วยกันว่าถ้าเผื่อจะสอนเนี่ยก็ต้องกระตุ้นให้ลูกศิษย์เนี่ยสนใจในสิ่งที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็เสนอเสนอสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องพันกับชีวิตจริงว่าถ้าเผื่อเขาไปเป็นคุณครูเนี่ยเขาจะต้องไปประเมินอะไรบ้างนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องไปคนเนี่ยไปจัดกระทำคือแสวงหาความรู้เพื่อตอบคำถามตัวนั้นแล้วนำมาสู่ข้อสรุปและนำมาสู่การอภิปรายเพื่อขยายความรู้ในที่สุดเนี่ยก็ไปสู่ขั้นตอนของการประเมินนะคะในการประเมินการเรียนรู้เนี่ยของตัวเองว่าตัวเองได้เรียนรู้อะไรและเรียนรู้ที่จะนำไปใช้เนี่ยอย่างไรขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างง่ายสำหรับ อาจารย์ที่เข้ามาสู่กระบวนการทำงานในการพัฒนานิสิตในเก้ากลุ่มของเราที่จะเป็นตัวสื่อสารเราก็ได้เรียกตัวนี้ว่าเป็นนวัตกรรมในการจัดการการสอนค่ะ ดิฉันเพิ่งทำงานวิจัยนี้เสร็จนะคะแล้วก็เปิดเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยของสภาการศึกษาเห็นอะไรอะ เรื่องของการประกวดงานวิจัยแล้วสิ่งที่ฉันมองอย่างหนึ่งก็คือว่า สภา การศึกษาเนี่ยจะให้จะนำเผยแพร่ ถ้าเผื่องานวิจัยที่ส่งเข้ามาเนี่ยจะเผยแพร่เพราะฉะนั้นเองคิดว่าเรื่องของการเผยแพร่งานวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ตัวนักวิจัยถ้าเผื่อทำก็คือตีพิมพ์ลงวารสารหรือไม่ก็ออกไป present งานตามที่ประชุมวิชาการแต่โอกาสนี้เป็นโอกาสทองเลยล่ะของการที่เราจะได้สามารถที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ให้กับ คุณครูในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยที่จะเอาไปใช้ และฉันก็มองเห็นว่าการที่ดิฉันได้รับรางวัลเนี่ยนะคะหรือว่านักวิจัยของเราได้รับรางวัลหรืออะไรต่างๆมันเป็นแรงผลักดันแรงผลักดันที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่างานวิจัยที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วต้องการที่จะพัฒนางานของตัวเองให้ดีเนี่ยเป็นงานที่ได้รับการยอมรับ ดิฉันมองตรงจุดนี้ค่ะ